กันจอมพลังพาคะน้าดาราสาวเปิดหน้าชนแฉไฮโซกำมะลอมีโลกสองใบ อ้างตัวว่าสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตในวังและเป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกรัฐมนตรีเดินทางมาแต่ละทีก็ต้องมีรถแห่นำขบวน มีการหลอกให้คะน้าโอนเงินไปให้นายก เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่าเปิดแชมเปญ
เขาแอบอ้างนายกว่าช่วยเหลือเราเรื่องคดี แล้วก็ให้เราอ่ะโอนเงินไปขอบคุณนายกก็คือเป็นค่าแชมเปญประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เราก็โอนไป
พอคบกันยังไม่ถึงเดือนก็ขอแต่งงานแล้วสินสอดเนี่ยเป็นทองคำห้าสิบบาทและเครื่องเพชรแต่สุดท้ายคะน้ามารู้ทีหลังว่ามันเป็นของปลอมแล้วที่คะน้าปฏิเสธไม่ได้เพราะมีการขอฉลองมงคลสมรสพระราชทานแล้ว
อยู่ๆสมรสพระราชทานก็ออกมาเลย ก็คือมีกำหนดวันเวลาชัดเจน แล้วก็เขาก็ plan หมดอะค่ะว่าจะไปโรงแรมไหนจะจัดอะไรนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้เราแบบเออโอเคแบบงั้นงั้นก็ก็ได้ เพราะเราก็ไม่อยากแบบไม่กล้าขัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมไปรอฟังในโหนกระแสคุณผู้ชมครับแม่รอกันมานานสำหรับเรื่องของดาราสาวคนหนึ่งที่ถูกไฮโซกำมะลอหลอกนะครับแล้วมิหนำซ้ำยังมีโลกสองใบอีกนะครับวันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ดีหรอกเพราะป่วยป่วยหนักมากมีน้ำมูกหนักมากนะครับก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของดาราสาวช่องเจ็ดก็คือคุณคะน้านะครับวันนี้พี่กันพามาแถลงข่าวที่ตึกมาลีนนท์นะครับเดี๋ยวไปต่อในรายการโหนกระแสซึ่งเรื่องคร่าวๆเนี่ยคะน้าก็ออกมาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเจอกับผู้ชายคนนี้นะครับในแอปหาคู่นะครับแล้วก็มีการคุยติดต่อกันเสร็จปุ๊บพอได้มีการเจอกันก็ฝ่ายชายมีการอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตในวังนะครับรู้จักกับนายกเป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกรัฐมนตรีคือคะน้าไปเช็คในไฟมันไม่มีชื่อนะครับเพราะบอกว่าเป็นที่ปรึกษาแบบพิเศษเลยมันจะไม่มีชื่อนะครับแล้วก็มีการแบบบอกทางคะน้าว่าเนี่ยคะน้ารู้หรือเปล่าว่าเส้นทางการเงินของเราเนี่ยกับแฟนเก่าเนี่ยมันเหมือนไปเชื่อมโยงกับเส้นสีเทานะต้องให้คนใหญ่คนโตเคลียร์ให้ก็ส่งเรื่องไปตำรวจไซเบอร์บ้างให้นายกบ้างนู่นนั่นเคลียร์เสร็จปั๊บก็บอกเออเนี่ยเออท่านนายกเนี่ยช่วยเคลียร์ให้นะก็ขอค่าเปิดแชมเปญหน่อยถือว่าแบบช่วยๆกันอะไรเงี้ยคะน้าก็โอนไป เก้าหมื่นแปดพัน นะครับหลังจากนั้นอันนี้ผมเล่าแบบย่อๆนะเดี๋ยวไปรอฟังสรุปในโหนกระแสนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขอแต่งงานนะครับคบกันยังไม่ถึงเดือนคะน้าก็ตกใจเฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่านะครับแต่ที่คะน้าปฏิเสธไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีใบนี้ครับนี่นะฮะพี่กันแกโพสต์เอาไว้นะครับมันเป็นใบฉลองมงคลสมรสพระราชทานนะครับคือมีการขอมาเลยเนี่ยนะฮะทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพิธีสมรสพระราชทานระหว่างจุดๆกับจุดๆนะฮะด้วยสำนึกในมหากรุณาธิคุณและเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่สมรสขอกราบเรียนและเรียนเชิญในงานเลี้ยงฉลองสมรสพระราชทานคือฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าเนี่ยขอมงคลสมรสพระราชทานมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องแต่งแล้วคะน้าก็เลยแบบโอ้โหไม่กล้าขัดเอ่อไม่กล้าขัดก็เลยยอมที่จะแต่งงานนะครับแล้วเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยนะโอ้โหมันจะต้องมีรถนำขบวนมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับคะน้าก็